ถ่ายคลิปส่งงานครับ อันนี้เป็นไฟหน้า PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ส่งมาจากภาคกลาง อ่ะ อันนี้คือไฟเลี้ยวเสีย ไฟหรี่เสียสี่เส้นเลยนะครับ แล้วก็เรือนไมล์เสีย แล้วก็ตัว ไฟท้าย ตัวไฟเลี้ยวท้ายเสีย อ่ะ เดี๋ยวมา test ระบบก่อนครับ เดี๋ยวมา test เรื่องของตัวไมล์ก่อนแล้วกัน โอเค ตัวไมล์ก็ทำงาน อ่ะ สมบูรณ์นะครับ เลขไมล์ขึ้น อ่ะ ครบนะ เดี๋ยวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเค ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเรื่องของความเร็วก่อน เดี๋ยวลองเรื่องของตัวไมล์ก่อน อ่ะ ลองความเร็วก่อน โอเค ตัวเลขความเร็ว โอเค ตัวเลขขึ้นปกตินะครับ ก็มาเป็นพวก ตัวเลขไมล์ต่างๆก็ขึ้นครบหมดนะ ตัวเลขเกวัดน้ำมันอะไรพวกนี้มาอ่ะเดี๋ยวมาเทสระบบเรื่องของระบบไฟก่อน ไฟเลี้ยว อ่ะไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา นะครับ แล้วก็ไปที่สวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ฉุกเฉินติดปกติ โอเค แล้วก็ไปที่ของไฟสูงไฟต่ำ อ่า ไฟสูงติดปกตินะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ ตัวเครื่องอะไรพวกนี้นอกอ่าตัว engine ก็ขึ้นปกตินะครับ แล้วก็ตัวเครื่องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปิด อ่าเนี้ยสัญญาณกุญแจ สัญญาณตัวเครื่องนี่ ขึ้นครบหมดนะอ่าเดี๋ยวปิดเปิดอีกรอบหนึ่ง โอเค นี่เรือนไมล์นี่คือจบแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราไป test เรื่องระบบไฟหน้าก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน นะครับอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนิดนึง โอเคโอเคเอาใหม่อ่ะโอเค ไฟหน้านะครับไอ้นี่คือไฟต่ำซ้ายขวาอันนี้ไม่ได้ซ่อม แล้วก็นี่ส่วนของไฟสูงนี่ก็ติดปกติไม่ได้ซ่อม ส่วนไฟหรี่นะครับนี่นะ ไฟหรี่นี่ซ่อมให้แล้วนะครับ นี่นะ ไฟหรี่ตัวล่างนี่นะครับ แล้วก็ไฟหรี่ด้านซ้ายด้านขวานี่นะติดติดหมดติดครบหมดทุกทุกส่วนแล้วนะ ก็คือไฟต่ำไม่ได้ซ่อมไฟสูงไม่ได้ซ่อมแต่ไฟหรี่สี่เส้นนี่ซ่อมให้เลย นี่นะอ่ะโอเคมาที่ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนี่นะ ชัดๆคมๆประมาณนี้เลยนะครับว่าซ่อมไปแล้วเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ซ้ายขวาแล้วก็เป็นฉุกเฉินนะครับ นี่นะตัวฉุกเฉินนะครับอ่ะไปดูด้านหลังครับ อ่ะ ด้านหลังนี่คือทำเฉพาะไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับเดี๋ยว test ก่อนนี่ไฟไฟไฟหรี่กับไฟเบรกนี่เดิมๆไม่ได้ทำอะไรปกติดีนะครับ แล้วก็มาที่ไฟเลี้ยวซ้าย นี่นะ ชัดเจนนะครับ ไฟเลี้ยวขวาชัดเจน แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ นี่นะประมาณนี้เลยทุกอย่างสมบูรณ์ครับ test ได้ทุกอย่างเอาไปประกอบได้เลย เรามีประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ test แล้วมีปัญหายังไงเนี่ยหนึ่งเดือนส่งซ่อม ทำให้ฟรีนะครับ แล้วก็ใครที่ทำไปแล้วเนี่ย แล้วก็หลังการขาย หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีเนี่ย ก็ส่งมาซ่อมได้เรื่อยๆ ราคาครึ่งหนึ่งของราคาทำนะครับ ก็คือถ้าเราทำ สองพัน เนี่ย ค่าซ่อมก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ประมาณนี้เลยให้คิดง่ายๆนะครับ คือซ่อมเนี่ยผมดูแลหลังการขายให้ตลอดนะครับ แต่ว่าในระยะประกันเนี่ยหนึ่งเดือนมีประกันให้รถน้ำท่วม รถจมน้ำหรือ PCX ไฟหน้าแตกไฟหน้าเสียรถชน หรือรถมีปัญหาอยู่ดีรถดับเองพวกเนี้ยสามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ คันนี้เนี่ยถ้าสามชิ้นนี้ไฟหน้าเรือนไมล์แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยรวมๆต้องมี สองหมื่น นะครับ แต่คันนี้เนี่ยหมดไปที่ประมาณ หกเจ็ดพัน เอง คือ save เงินในกระเป๋าได้เป็นหมื่นเลยนะครับ ยังไงก็ต้องอดูคลิปแล้วก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากให้คนที่ขับรถ PCX หรือ X-Max Forza รถตระกูลดิจิตอลทุกรุ่นเนี่ยสามารถทำได้หมดนะครับ คลิกอะไรพวกเนี้ยก็สามารถดูคลิปไว้แล้วก็อาจจะต้อง save ไว้นิดนึงเผื่อว่าวันหนึ่งรถเราเสียเราอาจจะต้องติดต่อกันมาได้ทำเขาเรียกว่าได้ติดต่อแล้วก็ส่งไฟมาทำกัน โอเคนะครับ เอฟ วาย อะไรแต่งช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ